พี่น้องเอามาฮอดเฮือนแล้วจ้า สวัสดีสบายดี FC ทุกท่าน ซื้อให้ลูกสาวเพิ่นสิเรียนหนังสือเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดการบงการบ้านเพิ่น ก็เลยซื้อให้
เออ YouTube
ยามว่างก็พอได้เบิ่งการ์ตูนกับน้องเพิ่นอยู่ในนี้แหละ ให้พ่อทวันเพิ่นมาเชื่อมไวฟงไวไฟให้อ้นเฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้องบ่เคยเฮ็ดบ่เคยเล่น เด็กน้อยเพิ่นสิหัวดีหัวไวดอกเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอยู่ดอก อันนี้เพิ่นแถมให้เด้อพี่น้องเมาส์นะ แล้วกับสายฉากซื้อมือสอง ซื้อมือสองให้ลูกพี่น้อง
แม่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 
มือหนึ่งแล้วบ่ไหว
ตุนตุนตุน
ซื้อสดเด้ออุ่นบ่ได้เอาเงินผู้ใหญ่ใจดีผู้ใดเด้อ ผู้ลางคนว่าเออเดือดร้อนผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วบ่เดือดร้อนไผเด้อ เงินข่อยเองอันนี้เงินข่อยเองข่อยซื้อให้ลูกข่อยเองเด้อ ข่อยบ่ได้เดือดร้อนไผเด้อ เดี๋ยวน้องลุงเพิ่นก็เลิกโรงเรียนแหละพี่น้อง3
นักบ่
โมงสิประมาณ4
นักบ่
โมงเดี๋ยวไปหับเพิ่น
บ่ได้บ่ได้ให้น้องนัดเด้อเอาเขา YouTube ไปเด้อ
โอเคเดี๋ยวให้น้องนัดสอนต่อ
เอาอีเมล YouTube ใส่
เดี๋ยวเอาอีเมลส่องเพิ่นใส่ ให้น้องนัดสอนน้องลุงต่อเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่นถอดถอดเอาเด้อ
ถ้าน้องลุงเลิกโรงเรียนเพิ่นแหละ
บัดได้หน่อยเล่นจังไห้เขาเล่นเมาส์นี่
ไปหับน้องลุงมาก็เด้อพี่น้องให้น้องเพิ่นเบิ่งท่า เย้เจ้าของอันโน้ตบุ๊กพี่น้อง เบิ่งน้องเบิ่งการ์ตูนถ่าเลยฮะ ดีใจบ่
ใจ
ขอบใจแม่ก่อน
ขอบใจแม่อ้น
เบิ่งดูเล่นเป็นบ่ฮะ เรียนหนังสืออยู่ในนี่ ในเมาส์เมลอีหยังเพิ่นแถมมาให้ พุ่นน้องก็เฮ็ดลิ้นมักลี่อีก ไปเอาเข้าห้องเพิ่นจึงเย็นปะ
เลย
เข้ามาในห้องพี่น้องมันร้อนข้างนอก เอาให้เอื้อยเฮียนเล่นเมาส์อันน่ะเสียบในหันข้างๆฮะลูก
เดี๋ยวฟังกันเนี่ย
อันนี้ลิ้นโทรศัพท์แม่ บ่ได้โยนละบัดนี้โยนของแม่จนแตกถิ่มเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ฉะนั้นก็บ่มีโทรศัพท์ถ่ายให้ FC เบิ่ง หลังจากเอื้อยเพิ่น
แม่น้องเคยเล่นน้องอยากเลื่อน
เพิ่นอยากเลื่อนได้ เลื่อนอยู่พี่ลูก
เล่นอยู่ที่ไหน
น้องก็เจือแล้วบัดนี้
ที่เบิ่งได้เบิ่งนี่ เบิ่งอันนี้
ยิ้มบ่ฮุบเลยบัดนี้ ดีใจบ่
ดีใจ
เดี๋ยวให้เอ้ยนัดมาสอนตื่มอีก
โดย
เข้าแนวใดแน่ให้เอ้ยนัดสอน
น้องหลินกับเมาบ่เป็นเป็นแต่เขี่ย
เห็นก็เมาแล้วง่าย
ง่ายดี
เบิ่งกันเนี่ย บ่ได้โยนแล้วบัดนี้
เป็นอะไรนี่ ยิ้มเลย
แม่เฒ่าน้อย
สบายดีพี่น้อง
ยิ้มแล้ว
มาจอบเบิ่งคอมหลานพี่น้องเลย
หากระเปิดเลยบ่เย็น
ว่าลื่นไหลดีบ่
เฮ็ดเบิ่งดูหั่นแม่เฒ่าน้อยผู้เป็นน่ะข้อยยังเปิดบ่เป็นเลยข้อยยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่
แอร์ออก เปิดยังบ่นี่บ่นี่ได้กันนี่แล้วนี่ เมานี่ได้นี่เด้นี่เด้เด้เลื่อนนี่กัน
เอาซ่องเอาแซงใส่นะเฮ็ดได้เลย
เอากับพิมพ์เขาได้นี่เด้พิมพ์เขาได้นี่ส่งพิมพ์
พิมพ์แนวใดพิมพ์บ่เป็นนี่
เอามันเป็นภาษาไทยนี่เด้นี่เด้
ข้อยกดแล้วมันบ่ได้ฮะ
ต้องเปลี่ยนภาษาอันนี้ก็ต้อง น้องนัดเด้อ
มันเป็นภาษาอิหยังฮะฮะ
น้องนัด เป็นภาษาอังกฤษอยู่
กดบ่ได้เฮ็ดได้ไดนี่
มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่เดี๋ยว เมาส์มันได้เอาเสียบแล้ว
เดี๋ยวเมาอยู่นี่เมา
ให้พ่อเฒ่าวันนำมาเสียบนะคนเด้อเดี๋ยวมาบอกมาก่อนเลย
บ่เราอันนี้มีแต่เสียบอันนี้ละใช้งานโลดได้อันนี้
เมาส์นี่ เอาเสียบด้วยจ้ะ แม่บ่เสียบอยู่นี่คน
เสียบอยู่หั่นแหละ เสียบแล้วก็ใช้งานเลย
อันนี้เลื่อนได้
โอ้ยบ้านนอก เลื่อนหั่นแหละ
เลื่อนได้นี่นะ
เลื่อนขึ้นเลื่อนลงหั่นแหละ
นี่เด้นี่เด้โอ้นี่เด้
แล้วก็โอเคอยู่ในหั่น
นี่เด้เนาะ โอ้ดีใจ
ดีใจแล้วลูกชายกัน
ให้นั่งอยู่บ่แม่ก็ได้ ให้ขึ้นนั่งซะก่อนว่า
บ้านนอกบ้านนอกทั้งแม่ทั้งลูก
สิเนาะ โอ้ยคนกับบ้านนอกคือกันแหละพี่ ดีใจเลยพี่น้องเอ้ยดีใจหลายล้านข่อย อ้าว เอ้ยให้นัดเด้อมาสอนเด้อ บ่เป็นคือกันเด้อ
เจ็บแขน
ให้นัดเด้อมาสอนเด้อเอาลองเฮ็ดนะลุง
เปลี่ยนภาษาฮะ
เรียนภาษาอังกฤษกับไม่มีวัดอันนี้บอกหมดอดเลย เด้ลุงลุงลุงเมานี่ลุงนี่
เป็นน้องใจเหงา
มันต้องได้เลื่อนเลยสิลูก
เลื่อนน่ะ วางไว้อยู่พื้น
น้องมักแห้งน้อง อ้าว
ดีใจล่ะ
คนดีใจเลยมันได้คอมเลย
น้องดีใจกว่าเอื้อยอีกนี่
เพิ่นน่ะได้นั่งได้เล่นโหลดไอ้แพงเด้ ไอ้เตยเตยเตยเฮ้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 ย นะ แต่นอนนั่นนี่เขาก็สบายเว้ยเขาบ่ได้วุ่นโทรศัพท์แม่บัดนี้
อันนี้มีเครื่องเดียวหรือญาติเดียว
อันนี้โลยากกันถ่ายคลิปลูกถ่ายคลิปแม่อยู่เนาะ
ถ่ายคลิปแม่ถ่ายคลิปลูกแล้วก็
เบิ่งเจ้าใหญ่นี่แม่เบิ่งเจ้าใหญ่
ผู้น้องก็อยากเบิ่งการ์ตูนอีกบัดนี้
เบิ่งเจ้าใหญ่เบิ่งเจ้าใหญ่
ให้อีกบัดนี้แกล้งโทรศัพท์อีก
นี่เบิ่งเจ้าใหญ่
โทรศัพท์ก็จนแตกจนหมุนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่งเจ้าอย่าป้าขันช่องมาได้อ้น
มันอยู่ในไส
มันออกมาแต่ไสเพิ่นว่าการ์ตูนนี่
ช่องนี่
ช่องเบิ่งเว้ย
ถ้าปั๊มให้มันเป็นเจ้าใหญ่
บักหล่าช่องเบิ่งเว้ยบักหล่าเว้ยส่งกากเว้ย
ตัวมัวๆนี่กล้องแตกพี่น้องเอ้ยน้องเมฆเฮ็ด
มันแตกบ่
กล้องข่อยแตกหน่วยหนึ่ง
เห็นบ่
คักเลยดีใจ
ถูกใจแล้วดีใจแล้ว
เฮ็ดได้จอใหญ่ฮะลูก
เด้กับขยายอยู่ในแกนี่เด้นี่เด้นี่นี่นี่
นี่เด้
ในมุมนะเอาเมาส์ชี้ไปก็ได้เอาเลือดนี่ก็ได้ฮะเนาะลูกเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่เคยเห็นเนาะ
นางลุงฮู้จักบ่นี่เข้าใจแล้ววะนี่
เอา
โอ้ยโอ้ย
ใช้เฮ็ดให้แม่เฒ่าเบิ่งด้วยลูก
เฮ็ดมึงด้วยเข้าใจแล้วบ่ฮู้
เฮ็ดให้แม่เฒ่ามอนเบิ่งดู ไปก่อนเด้อจิไปเฮือนแม่เฒ่าก่อนเด้อจิไปเฮ็ดของกินให้ยายอยู่เฮือนพุ่นก่อน
โอเคโอเคขอมขอบใจพาไป
ไปก่อน เดี๋ยวสิให้อัน
บ้านนี้มันอะไร
ลูกคอยดอกมาสอน
อย่าไปกดแม่อย่าไปกดแต่ก็จะเลื่อนยากโอ้
ตุ้มเล่นแล้วจังกูจักวิธีเล่น
ย
นั่นแหละบอกน้องนัดมาสอนนะ
ให้น้องนัดมาสอนดอกง่ายดอก
เป็นอย่างนี้
ดีใจขนาดน้องแม่เอ้ย
อืม
ได้เห็นพวก
น้องก็ดีใจน้องก็
สีเคปใหญ่
อืม
เรื่อยก็ดีใจน้องก็ดีใจได้นะ
อืม
เอากดออกนะแม่อันนั้นมันค้างนะหันนะ
กดตัวใด มันเนี่ยเอาแม่
ได้ลูกศรมันมา
โอ้ยโอ้ยดีใจแท้ๆ
เอากดออกนะแม่ลูก
โอ้ย คือดีใจแท้
อันนี้มันกดออกแล้วได้ยังไงแม่
อ้าวแม่ก็บ่ฮู้เลยลูก ถามแม่แม่ก็บอกเลยว่าแม่บ่เป็น
ไอ้ก็นัดมาสอน นัดสอนให้ ได้ละลินบ่เป็น เรียนหนังสือเด้อ
เอาอย่าเลื่อนกว่าล่ะ
เขาพูดได้เลื่อน
เรียนในนี่เฟซบุ๊กนี่เรียนในนี่ก็ได้นี่
ฮะ
อีแม่
คอมนี่เขียนหนังสือ
โอ้ยสบปึกเทเดเนาะบ่เป็นพี่น้องเอ้ยตายแล้ว
เอา
ฮะ
อันนี้อีแม่เลื่อน
อ่ะแม่ไปเลื่อน ฮะ แม่บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
อีแม่ครับ
ดีใจเต็มดอกเต็มดอง
เอามันเป็นอย่าง
โพดโพเนาะ
อืม โอ้โอ้
ตัวแห้งดองครับ
ยจะมันหาวจะมันหันแท้เนาะ โหนหันหัน
โอ้ย
เอาถอดออกน้องสิเลื่อนลิ้น
หัน อืม
ไม่ใช่ง่ายสักที
เลื่อนยัง
อ้าว
บ่เป็นแม่ก็บ่เป็น
ถ้าจะเลื่อน ถ้าสิเลื่อนมากดอันนี้ แม่มันเป็นแนวนี้
บ่เป็นพี่น้องเอ้ย ให้น้องนัดมาส่ง
มันบ่เป็นลูกศร
เอาเจ้าก็เลื่อนไปแล้วกดออกดูสลูก
แม่เตือน
โอ้ยเจ้าก็พอๆกันกับแม่หั่นแหละเบิ่งคักแล้ว
เดินขึ้น อ๋อนี่ได้มากระบะเอา มาได้แล้ว
เอ้ย
แม่
เลยบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังบัดนี่
อืม
เออสะเนือนหมดที่
นอกดอง
เอาเปิดได้ไหมบัดนี้
จะเป็นเพิ่นห่าว
ดีใจเฮ้ย
ห่าวก็ห่าวซะเถอะ
มันจอใหญ่ด้วยใช่ไหม
ดีใจเฮ้ย
ดีใจแฮง
ดีใจได้เบิ่งอันใหญ่
เลื่อนกันใช่ไหม
เราเบิ่งแต่โทรศัพท์เนาะ
เอ้ย
อยากได้โทรทัศน์จอใหญ่ๆหันอยู่หัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาติดฝาให้เพิ่นเบิ่ง
ดีใจคักแท้
แห่งสิดีใจกว่านี้เหรอวะ
อ๋อตัวเหม็นหยังอันนี้
อืม
กระดักกระโดะใช่ไหม
อืมห่าวแท้ๆ
โพดเลย
อืม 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 อืม
เข้าไปดีใจแฮง
อืม อืม อืมเออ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 
โอ้ตาย
อืม
จะไปก่อนเนาะ
ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจได้เบิ่งการ์ตูนจอใหญ่ กดได้เลื่อนได้กดได้ อย่าไปกด อย่าเป็นหมออย่ากด